แล้ว
ก็ถ่ายตอนนี้ไง
ไอตอนนี้มันต้องจ่ายตังค์ให้น้องด้วยไงปิดงาน
ก็จ่ายสินี่ไงก็จ่ายไงสองชิ้นแล้วไง
สองชิ้นนะ ก็คืนชิ้นหนึ่งทำวิดีโอชิ้นหนึ่ง
อะไรก็พอแกะเสร็จแล้วมันไม่ใช่ก็ถึงคืนไง คืนอันหนึ่งไง เอาพอใจปะเนี่ย
อันนี้คือป้ามั่วซั่วถั่วตัดแล้วคืออะไรก็ไม่รู้เนี่ย คือผมไม่เข้าใจแล้วเนี่ยเอ้าเบื่อเฉย
มันจะไม่สั่งและ Shopee เนี่ย
โอเค
โอเค
ขอบคุณครับ
เอาเอาไง
ปัญหาเยอะมากเลย
อย่างดี
อันเนี้ยอ่ะถ้าอาจ่ายชิ้นหนึ่งถ้าเนี่ยน้องมันเอากลับถ้ามีปัญหากับร้านค้ากลับมาป้ารับผิดชอบนะ
ฉันไม่รับผิดชอบเพราะว่าเหมือนกัน
อ้าว
ฉันรับผิดชอบอันเดียว
ก็หมายถึงว่าถ้าเอาน้องมันเอากลับไปสภาพเนี้ยร้านค้ามัน complain มาว่าของมันมาสภาพเนี้ย
ก็บอกสิว่าของเหมือนกันลูกค้าอาจจะสั่งผิด
ป้าต้องเป็นคนไปบอกเองไม่ใช่ภาระน้องต้องมาบอก
ก็เอาเบอร์โทรลูกค้ามาเอาแล้วเธอร้านมาสิ
ป้าสั่งร้านค้าป้าต้องติดต่อเอง
ฉันไม่รู้ว่าร้านไหน ฉันไม่เคยติดต่อร้านค้า
แล้วผมจะรู้ไหมเนี่ยป้าสั่ง
แล้วมันก็ไปเนี่ย
แล้วป้าสั่งเองด้วย
ก็กลับเอาความทุกข์มาให้พนักงาน
เฮ้ยเวลาสั่งน่ะ รุ่นนี้แล้วมันไม่รู้หรอกว่าร้านเบอร์อะไรยังไง มันก็ได้แต่กดสั่ง
แล้วแล้วผมต้องรู้ไหมเนี่ยว่าป้าสั่งร้านไหนแล้วผมจะรู้
มันมีให้อ่านนะป้า
น้องน้องมีความรู้ในคอมมากกว่าพี่
เอ้า
ไม่ มันมีให้อ่านเลยตัวหนังสือเนี่ยคือมันมีให้อ่านเลย
เฮ้ยแต่คนรุ่นนี้แล้วว่ามันไม่เป็นหรอก
อันเนี้ยผมไม่ทราบ
ใช่ มันรุ่นนี้แล้วคือมันต้อง
เอางี้ดี
ใช่
มีความรับผิดชอบ
กว่าอ่ะร้านค้า
แต่รุ่นนี้จะรับผิดชอบแค่อันเดียวเพราะมันเหมือนกัน
อ่ะจ่ายจ่ายอันเดียวด้านเนี้ยคืนคืนร้านค้าไปปุ๊บร้านค้าส่งให้กลับมาส่ง
เดี๋ยวมาดูที่อันไหนดีกว่า
อ๋อไม่เกี่ยวไม่ต้องแล้วป้าไม่ต้องมาเลือกแล้ว
ไม่ไม่
มันมันเลือก
คือโอ้
ไม่ใช่
ไม่ได้ดิป้า
โหคือเอา
เพราะว่าป้าแกะอันเดียวแต่อีกอันมานี่มานี่
เอาทุกดอกเลยอะป้า
มันเลือกได้ด้วยเหรอ
โอ้โห
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งมันแกะสภาพดีมานี่สิ
เนี่ยถ้าป้าถ้าป้าสลับกันแล้วร้านค้าเขาไปเปิดเอ้าเยี่ยไม่ใช่ของที่ส่งไปไม่
ฟังสิฟังสิ
มันสลับไม่ได้นะ
ตรงอ่ะ
ฟังสิมานี่มานี่มานี่
เนี่ย ถ้าอย่างนี้มันมันเหมือนยักยอกนะป้า
ใช่
ไม่
ถ้าป้าเลือกอันนั้นแล้วก็ต้องเอาอันนี้ดิ
ยักยอกหาเลยวะ
เอ้าก็ป้าสลับของเนี่ยอ้าว
ป้าเอาอันนู้นแล้ว
สลับของอะไรเนี่ย
สมมติว่าป้าจะดูอะก็ป้าจะดูว่าเลือกอันไหนที่ดีกว่า
เฮ้ย ดูจุด เอางั้นเอาอันนั้นไป จบ งั้นฉันเอาอันนี้ก็ได้อ่ะจบแต่จ่ายอันเดียว
อ่างั้นจ่ายไอ้ต๋องให้เขาจ่ายตังค์มาจบ
ถ้าผมมีปัญหากับร้านค้า
จ่ายอันเดียว
อ่า
อ่า จ่ายอันเดียว
อ่าใจ
ยืนยันจ่ายอันเดียว
อ่าจ่ายเดียวนะ
แล้วถ้าผมมีปัญหากับร้านค้าจะทำยังไง
ก็ให้ร้านค้าโทรมาหาพี่สิ พี่จะอธิบาย ดีไหม ก็
ร้านค้าก็คงฟังพี่มากเลย
เอาเอา
ไม่มีเบอร์ร้านค้าก่อน
แล้วบริษัทผมเนี่ยคือ
มีเบอร์ร้านค้าแบบจะโทรเดี๋ยวนี้เลย อยากโทรมากเลยโทรหน่อย
บริษัทผมนี่คือจะฟังฟังพี่มากเลยบริษัทผมเนี่ย
เฮ้ย เอาเบอร์โทรร้านค้ามาจะโทรเดี๋ยวนี้เลยอ่ะโทรให้เลยปัญหามันคืออะไร
เนี่ยป้าดูในแอปป้าแอปง่ายกว่าดูในโทรศัพท์อ่ะ
เฮ้ยแอปแอปอะไรกูเปิดไม่เป็นหรอก
อ่ะแล้วป้าสั่งไงป้าแอปเอิบอะไรของป้าเออ
เปิดไม่เป็นแล้วสั่งยังไง
ป้าแบบไหนเนี่ยเพอสั่งเพลินเนี่ยแบบเนี้ย
เฮ้ยมึงอย่ามาดูถูกความรู้กูสั่งได้ก็แล้วกันแต่กูจำไม่ได้
นั่นแหละก็เนี่ยเป็นเพราะว่าจำไม่ได้ป้าสั่งเยอะสั่งเพลินน่ะมั่วซั่วตัวตัดอะไรหมดเลยอ่ะ
มันอาจจะกดพลาดไปก็ได้หลายครั้ง เข้าใจไหมแล้วทำไมไม่
ถ้ากดพลาดคือความผิดผม
ทำไม
เหรอ
เฮ้ย แต่เวลาแต่เวลายูส่งอะยูยูพลาดที่ยูไม่ได้บอกละเอียด
เอ้า
ไม่ได้บอกมัน
ว่ามันคืออะไร
แล้วผมไม่บอกแล้วป้าจะ
มันมียอด
ป้าดูในโทรศัพท์ป้าง่ายกว่า
โอนถูกยอดไหม
ใครจะไปรู้ว่าส่งอะไร
ไอ้ต๋องไม่ต๋องให้เขาจ่ายมาอันเดียวเนี่ย
เธอไม่ได้บอกรายละเอียดพี่มากเพราะ
ทำไมผมจะไม่บอก
พี่ไม่ไม่ไม่
ผมอยากอัดคลิปเสียงไว้มากเลย
ถ้าบอกพี่จะห้าม ถ้าบอกพี่จะห้าม
พี่พี่มาถึงพี่บอก
พี่ประชุมอยู่
ไปนึงไปนึงไปนึงพี่คุมอยู่ไปนึงไปนึงไปนึง
ก็พี่คิดว่าละไอ้นี่ไอ้ไอ้รองเท้า
อย่าคิดเองมันคิดเองไม่ได้ของพวกเนี้ย
เอาเป็นว่า ไม่ใช่พี่มีหลักฐานตอนยูโทรไปตอนเย็นพี่โอนเลยเจ็ดสิบเก้าบาท เพราะคิดว่ารองเท้าจบ
โอนให้ใคร โอนให้ใคร
โนให้รองเท้า มาดูหลักฐานไหม
เอาคนละคนส่งกันไง
ไม่เอาดู.